สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ในคลิป Deck Profile นะ ก็ขอเยอะเหลือเกินนะครับ กลับมาแล้วนะก็ ต้องบอกก่อนนะ อันเนี้ยคือทำมาให้ดูก่อน เพราะว่ามันเปลี่ยนไม่เยอะ แล้วก็มันไม่ได้มีอะไรมาก แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือ ไอ้พวกเกียร์ทรงเกียร์เสือรู้ว่าอยากดู มันมีแผนแล้วแหละ อาทิตย์หน้านะ ช่วงสัปดาห์หน้าเลย วันอาทิตย์นี้มันลงแล้วคิวมันแน่นตุ๊บเลย ลงวันละคลิปนะ โอเค วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ Gear Chronicle นะเพิ่งออกจาก GCB ศูนย์สี่ อ่าชุดใหม่ของ Gear Chronicle ซึ่งแน่นอนกล่องนี้มันมี Gear Chronicle ล้วน แล้วก็ มันจัดได้หลายสายมากๆ แต่เราจะเอาสายที่หลายๆคนขอมา เพราะว่าอยากจะใช้สัพเพเหระอะไรก็ตาม คือจะไปเอาไปแข่งหรืออะไรก็ตาม นะกับสายง่ายๆ อย่างโคโนเจ็ตดากอนนะแล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้มันจะเขียนว่าโคโนเจ็ตโคโนเจ็ตดากอนแล้วก็จะวงเล็บชื่อชุดไว้แล้วกันนะครับ นะโคโนเจ็ตแล้วก็วงเล็บชื่อชุดไว้ โอเค ก็เป็นสาย Time Leap นั่นแหละนะครับนะอาจจะเขียนว่า Time Leap แล้วกัน น่าจะง่ายดีนะครับอ่ะก่อนอื่นต้องบอกอย่างเช่นเคยว่าการจัด deck ไม่มีผิดไม่มีถูกผมการการจัด deck ที่ผมถนัด แล้วก็บางอย่างก็พูดไม่หมด เดี๋ยวเราจะแท็กคลิปที่เราเคยทำโปรไฟล์ก่อนหน้านี้เอาไปให้ด้วย เพื่อแบบเออพี่ตรงนั้นยังไงมีปัญหาไงก็ไปดูในคลิปพวกนั้นเอาแล้วกันนะครับนะอ่ะ มาที่ตัวเริ่มก่อนแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นโคโนดันเหมือนเดิม ซึ่งมันก็ใช้อยู่ตัวเดียวแหละนะครับ ต่อมาก็จะเป็น TikTok นะครับ TikTok เนี่ยมันใส่ได้ใบเดียวแล้วห้ามใส่เป็นตัวเริ่มก็ยัดไว้ใน deck เหมือนเดิม trigger ก็จะเป็นคีซึ่งไอคีอันเนี้ยเป็นอะไรก็ได้ แล้วก็คี อายัดอาคีฐานนะครับสี่อันนี้ก็บังคับใส่ ดอสาม ฮิวสี่ stand หนึ่งซึ่ง stand ก็ใส่ได้ใบเดียวเหมือนกัน ทั้งหมดก็อย่างที่เห็นก็คือจะเป็นคีแปด stand หนึ่งดอสามฮิวสี่ ก็จะค่อนข้างกลางๆ แล้วก็เน้นทำ Time Leap เติมมงเติมมืออะไรว่าไป อ่ะ มาที่เกรดหนึ่งหน่อย เกรดหนึ่งตัวใหม่ยัดไปสามเลยเพราะว่าเมเลมโดนไปแล้วนะครับ อันนี้คือทำเผื่อเมเลมโดนเลย แล้วก็ทิ้งไตสี่ทิ้งไตหลายๆคนบอกหาจากไหนไอ้พวกไอ้กล่อง ซี ดี ศูนย์หนึ่งหรือศูนย์สามไม่รู้จำเลขไม่ได้ละยังพอหาได้อยู่นะลองไปซื้อกัน พี จี หงายแดม อันนี้ไมเทิร์นมันก็ยังมีขายอยู่ไปหาได้ ถ้าไม่มีใส่ พี จี ธรรมดาไปก็ได้ อ่าตัวโซบาสองจุดหนึ่งอันนี้ใส่ไม่ใส่ก็ได้ ถ้าเกิดไม่อยากใส่ไปยัดไอ้นี่แทนก็ได้นะครับ อันนี้ใส่ติดไว้เฉยๆเผื่อใช้ในช็อตเผื่ออย่างที่บอกไป สุดท้ายก็จะเป็นเมเลม ซึ่งตอนนี้ถูกใส่ไว้แค่ได้แค่สองใบนะครับ แต่เอาจริงๆเข้าจริงๆชุดนี้อาจจะไม่ได้ค่อยใช้ตัวนี้ด้วยซ้ำ นะครับ ถ้าไม่ใส่นี่ก็ไปยัดตัวนี้เอานะอย่างที่บอก โอเค ต่อมาเกรดสามใส่เจ็ดใบนะครับ ก็จะมีโคโนเจ็ตดากอนธรรมดาโคโนเจ็ตดากอนจีแล้วก็ตัวที่อ่าตัวเนี้ย ขออนุญาตจำได้ว่ามันตัวลดเกรดมันบอกว่า gen break หนึ่งเนี่ยเมื่อ unit นี้จมอ่าไม่ใช่ดิมี text text ล่าง เมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard จะจบ turn unit นี้เกรดลบสองก็คือมันทำตัวมันเหลือเกรดหนึ่งได้นั่นเอง แล้วก็เสือ G สองใบนะครับ อันนี้เอามาช่วยเตะแค่นั้นเอง อันนี้มาเล่นตัดเกม แล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะ main ก็คือสี่ตัวนี้ หลายๆคนอาจจะแบบเอาเสือออกใส่นี่สองใส่นี่สี่ก็ได้ แล้วแต่ชอบแต่เนี้ยคือเราใส่มาตัดเกมด้วย อ่ะ ทีนี้ stride stride บอกก่อนเลย ไม่ต้องบอกพี่ไม่มีใส่อะไร มันคือ combo สูงสุดของ deck นี้ หาไม่ได้ไว้รอดูคลิปอื่นเอา แต่คลิปนี้คือเรามาบอกว่าเออ อันเนี้ยคือ deck ของมันสิ่งที่มันควรจะทำได้อะไรได้นะ เพราะว่าเรามีของครบ Fate Raider หนึ่งใบนะครับกูวี่สองใช้รอบเดียวพอโคลอซอลหนึ่งมังกรจีนหนึ่งอ่าเมทัลิก้าหนึ่งแล็กนาคอกสองจีการ์ดใหม่ ไว้เตะตัวที่ตีแล้วให้เขา call ใหม่สองตัวเก็บสองเน็กเตดสี่ง่ายๆเลยนะครับ มีซีบีจับยัดแทนตำแหน่ง Fate Raider อันนี้คือจริงๆ ไม่รู้จะใส่อะไรจริงๆ ก็เลยใส่ Fate Raider มาไว้ หลายๆคนอยากจะไปผสมพวกโครนอสคอมมานอะไรเงี้ยเรว l ลูชันอะไรเงี้ย ก็ลองเสถียรที่เอาเองอาจจะไปเอาแล็กนาคอกออกใส่โครนอสธรรมดากับเรว l ลูชันสองใบ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน แต่ว่าเราไม่อยากเล่นสายนั้นคือสายนั้นเขาโอเคมันเตะได้แหละ แต่ว่าส่วนตัวคืออยากเล่นที่มันเป็นแล็กนาคอกมากกว่านะครับนะ ทั้งหมดตามนี้หลายๆคนบอกเน็กเตดผมหาไม่ได้ ต้องบอกก่อนอย่างที่บอกไปคือมัน combo สูงสุดไม่ต้องมาบอกพี่ผมไม่มีเน็กเตดผมใส่อะไรแทนดี มันไม่มีอะไรแทนมันได้ เพราะเทคมันอยู่แค่นี้จะบอกเอากูวี่มาแทน ไม่มีนี่หงายนี่ก็เล่นไม่ได้อยู่ดี แต่ถ้าเกิดกรณีที่เราหาเน็กเตดไม่ครบสี่ใบอะแต่เรากลายเป็นว่าเรามีกูวี่อะมันใส่กูวี่แทนลงไปได้ หาเน็กเตดให้ได้สักคู่หนึ่งสักคู่หนึ่งก็ได้ เพราะไอ้เจ้าเนี่ยมันก๊อปเทคได้ พอมันก๊อปเทคไปใส่ไอ้เนี่ยแทนเป็นสี่แล้วไอ้เนี่ยใส่เป็นสองได้นะ อันนี้ก็แล้วแต่คนเล่นไปแล้วกันนะครับ เพราะว่าทั้งคู่มีประโยชน์ทั้งคู่ แต่ว่าวาระกรรมต่างกันนั่นเอง อ่ะ มาถึงวิธีเล่น วิธีเล่นหลายๆคนรู้แล้วแหละว่า มันพึ่งถึงเกรดมันพึ่งการถึงเกรดสามของ deck เยอะมากๆนะ ก็คือมันต้องเล่นเริ่มมาก็คือจะเล่นเหมือนเอาง่ายๆเล่นเหมือนเดิมเรียกงี้ดีกว่า เรียกโง่ๆเลย มันเล่นจะเล่นเหมือนเดิมแหละ จะยืนเป็นใครก็ได้ที่เป็นโคโนเจ็ตจะเป็น G หรือว่าจะเป็นโคโนเจ็ตธรรมดาก็ได้นะเราจะพยายามพูดให้มันช้าลงนะอ่าและทีเนี้ยสิ่งที่เราจะเล่นมันจะเป็นการทำ combo ใหม่ ซึ่ง ถ้าอย่างที่บอกไปเดี๋ยวปลายคลิปเราจะไปใส่ให้ดูว่ามันจะมีอีกคลิปหนึ่งที่สอน Time Leap อันเก่าอยากดูอันเก่าไปเล่นดูอันนั้นแล้วกัน อันนี้เราได้สอนอันใหม่ด้วยนะครับ stride แรกเปิดด้วยอะไรดี stride แรกเปิดด้วยเมทัลิก้าก็ได้ หรือมังกรจีนก็ได้ ถ้าเราอยากถ้าเกิดเราอยาก Time Leap จากมือ ซึ่งเราอาจจะไม่มีตัวอย่างเช่นเกรดสองที่ตัวเนี้ยสองตัวเนี้ยตัวไหนก็ได้สักตัวเนี่ยถ้าเราไม่มีเลยเนี่ยแต่เรามีเกรดหนึ่งเยอะเกินไป เราอาจจะมา Time Leap ขึ้นมาก็ได้นะครับ อันนี้บอกก่อนเราจะไม่ไปเน้นกับเมเลมนะ เราจะ stride เป็นตัวนี้แล้วเอาเกรดหนึ่งลงแล้วก็ Time Leap เกรดหนึ่งให้ขึ้นไปเป็นเกรดสองแทนนะครับ แต่ถ้าสมมติเรามีแล้วเราอยากเพิ่ม wave เล่นเมทัลิก้าก็ได้ อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนไป ซึ่งเจ้าเมทัลิก้าเองอ่ะมันติดเกียร์บีดนะครับ พอมันติดเกียร์บีดเนี่ยมันลงมามันทำเทคไม่ได้ เราก็เลยต้องใช้ตัวนี้ลง stride ทับปุ๊บแล้วใช้เทคมันแทน อ่ะ มันจะเป็นไปอย่างนี้ โอเค สมมุติใช้เป็นตัวนี้ละกัน เพราะว่าจะได้ให้ดู combo นะครับ เราจะหา อ่า สมมุติว่าเราลงมาปุ๊บ เราอาจจะแบบว่า เฮ้ย ผมเนี่ยผมจะลงมา Time Leap อาจจะจับตัวนี้ time เอาลงมาจากมือปุ๊บ แล้วเราหนึ่งตัว Time Leap เอามัน Time Leap ออกไปก่อนก็ได้ หาตัวที่เล่นก็คือเจ้านี่ออกมานะครับนะ และทีนี้สมมุติว่าเราไม่มีตัวนี้แหละ เราตัวนี้ออกมา แต่เรามีตัวนี้อยู่บนมือ เราก็ call ตัวนี้บนมือลงมา อันนี้คือ Time Leap นะ โอเค ทีนี้เราจะวาง boost หรือไม่วาง boost ก็ได้ตอนนี้ เพราะว่ามันมีตัวใหม่ที่ทำให้ตัวนี้มันบวกพลังได้ แต่แนะนำวาง boost เถอะนะครับ จะได้ไม่เป็นปัญหาแก่ลูกหลาน วางอะไรก็ได้ครับ boost ลงไปสัก ห้าพัน ก็ได้ หรือ เจ็ดพัน ก็ได้เช่นกัน วาง boost วาง boost อืม วางเป็น วางเป็นใครดีวะ อยากได้สักห้าพันอ่ะ วางเป็นอันนี้แล้วกัน จะได้รู้สึกว่า ดูไม่มีประโยชน์ดีในการลงสนามนะครับ เอามาแค่โชว์ อ่ะ ให้สนามเป็น step ประมาณนี้ไว้ก็ได้นะครับ ปล่อยว่างไว้หนึ่งตัว เพื่อไว้เล่นหรืออะไรก็ตามนะครับ อ่ะ ทีเนี้ย เอาเข้าจริงๆอ่ะ ไอ้ stride มันไม่ต้องเป็นตัวนี้ก็ได้ เกียร์ดากอนใน deck มันก็มีเยอะนะครับ นะ จริงๆปาจีการ์ดก่อนแล้วค่อยใช้เทคยังได้เลยนะครับ นะ แต่อันนี้คือเอาให้ดู อ่ะ เวลาเล่นเราก็จะเปิดที่ตัวนี้ก่อน แล้วก็ burn มันเลยให้มันเป็นหมื่นสี่อ่า บวกสี่พันเป็นหมื่นสามขออภัยหมื่นสามเสร็จปุ๊บ เอามันกลับเข้าใต้กล่องหาเกรดหนึ่งมา ทีนี้ไอ้เกรดหนึ่งที่เราจะออกมา คือเราจะเอาตัวนี้ออกมา นะครับ มันจะออกมาในสภาพ rest นะครับ พอออกมาในสภาพ rest เสร็จปุ๊บ ตัวนี้มันจะบอกว่าเมื่อมันลงช่อง rear guard ถ้า vanguard เราเป็นโคโนเจ็ตในชื่อเลือก unit ของคุณหนึ่งใบนะครับ บอกก็คือเลือกใครก็ได้จนจบ turn unit นั้นบวก สองพัน ได้รับ text นะครับ Time Leap เป็น auto เมื่อโจมตี hit vanguard สำเร็จ อ่าเลือกยูเลือก rear guard ใบอื่นของเราหนึ่งใบนะครับ แล้วก็ทำการอ่า Time Leap unit นั้นนั่นเองนะอ่ะทีนี้พอเราตีเสร็จหมื่นสี่เสร็จเราเอาตัวนี้ไอ้นี่มันไอ้นี่ลงมามันโยน สองพัน ให้นี่ ถ้าไอ้นี่ตีฮิตมันได้ Time Leap แต่ตอนตีมันก็จับ Time Leap อยู่ดีนะครับนะเราก็อาจจะตีปุ๊บ ตีไปอันนี้เป็นสิบเอ็ดก่อนเพราะมันบวก สองพัน จากเทคไอ้นี่ไอ้นี่ก็เลยเป็นทำให้มันเป็นสิบเก้านะครับซึ่งเอาจริงๆอ่ะถ้าต่อ ห้าพัน มันก็ยังขึ้นสิบเอ็ดได้นะอ่ะตีเสร็จปุ๊บเราก็ตอนตีใช้ skill counter blast หนึ่งนะครับ Time Leap ตัวนี้ออกมาแล้วก็ไปหาเกรดสองลงมาแทนซึ่งเราจะเอาเป็นใครลงมาก็ได้นะครับในจุดตรงนี้เราอาจจะเอาเป็นตัวเดิมเพราะจะเล่น loop เดิมก็ได้นะครับหรือจะไม่ใช้ loop ตรงนี้ก็ได้หรือบางคนบอกว่าเฮ้ยมันหมดหรือว่ามี counter blast เหลืออาจจะไปใช้ตัวนี้ลงมาแทนอย่างนี้ก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่ความชอบแต่ละคนนะครับพอเราเสร็จปุ๊บเกิดโจมตีฮิตอ่าพอมันเกิดโจมตีฮิตนะครับมันก็จะได้จับ Time Leap หนึ่งเราอาจจะเอาตัวเนี้ย Time Leap ออกไปก็ได้ซึ่งเจ้าเนี่ยมันจะ Time Leap ให้มันกลายเป็นเกรดหนึ่งเราก็เอาตัวนี้ออกมาเป็นเกรดหนึ่งนะครับแล้วก็เอามันเข้า soul ตามตามสไตล์มันเนาะแล้วก็ใช้เทคไปหาโคโน่ออกมาจะเอาโคโน่ตัวไหนออกมาก็ได้ให้ไปยืนอยู่หลัง van ก็ได้นะครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นจุดที่มันทำอะไรไม่ได้แล้วเราไม่ต้องการ boost นี่มันก็ตี สองหมื่น กว่าแล้วนะครับอ่ะสมมุติว่าได้ Time Leap ตีฮิตมาได้ Time Leap เจ้านี้ออกมาเจ้านี้ออกมาปุ๊บก็ชี้ให้นี่อีก สองพัน ก็ได้แล้วก็บวกพลังอ่าบวกเทคให้มันด้วยนะครับตีเสร็จก็ได้จับ Time Leap อีกนั่นเองนะครับก็อ่าถือว่าง่ายอันนี้ตีก็อันนี้เป็นเทคเป็นสิบเก้าเท่าเดิมแต่เท่าข้างนี้พอเท่าข้างนี้เสร็จปุ๊บตอนตี counter blast หนึ่ง leap ตัวนี้ขึ้นไปก็ได้ leap ตัวนี้เสร็จไปหาเกรดสามออกมาถ้าแบบว่าเฮ้ยฝั่งตรงข้ามมีตัวแบบต้องการจะทำลายเราอาจจะไปลงเสือมาแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวล skill มันจะถูกขัดได้ถ้าเกิดอย่างเดียวเลยคือตัวมันเองอ่ะอ่าเขาเรียกว่าอะไรตัวมันเองโดน trigger หรืออะไรเงี้ยนะครับหรือแบบเฮ้ยไม่อยากเอาเสือออกมาเอามารอรับ trig หรือว่าเอามาเผื่อตี hit เรา leap เพิ่มนะครับเกิดถ้าโอกาสตอนนี้มันมีโอกาสที่จะตีฮิตก็อาจจะไปเอาตัวนี้ออกมาก็ได้ leap ให้มันขึ้นเป็นเกรดสามเป็นตัวนี้นะครับพอตัวนี้ลง call ลงสู่ช่อง rear guard ปุ๊บมันจะถูกลบตัวเองไปสองเกรดนะถ้าเกิดมันถูกลบตัวเองไปสองเกรดมันเท่ากับเกรดหนึ่งอย่างเงี้ยตัวนี้ถ้าเกิดตีฮิตอีกเนี่ยเรา leap มันใหม่ได้นะครับอ่ะอย่างเช่นให้ดูอ่ะสมมุติเราตีข้างนี้อีกนะครับหมื่นเก้าตีไปอ่านี่ใช้ text ของมันก่อน counter blast หนึ่ง leap เป็น leap ตัวเกรดสองนี่นะครับเป็นนี่ออกมานะครับพอเกิดข้างนี้ตีฮิตอีกนะครับเราก็จับตัวนี้ leap แล้วก็ไปหาเกรดสองออกมาอีกแต่ทั้งหมดทั้งมวลห้ามโดน trigger นะโดน trigger มึงน็อกเลยนะครับดอกเดียวมึงรู้เรื่องเลยนะครับน็อกทันทีนะครับแล้วก็ทีนี้เอาตัวนี้ลงมาแล้วจะเอาตัวนี้ตีต่อไปเลยก็ได้แล้วก็ไปหาตัวอื่นลงมาแทนอ่ะสมมติตีตัวนี้ตีต่อไปปุ๊บหมื่นสี่ตีเสร็จกลับเข้าใกล้กองไปหาตัวอื่นออกมาแทนเอาใครออกมาแทนล่ะ เมเลม เมเลมออกมามันจะอยู่ในสภาพ rest หรือ จะแบบโยนกะโยน text ให้ van อีกสักรอบอ่ะ โยน text ให้ van van บวกสองพันตีฮิตจะ ทำ leave ได้เพราะว่าตัวเทคมันข้างล่างผมบอกให้ van ให้ rear ก็ได้โยนแม่งให้หมดอ่ะ นะ van ตีครับผมก็จะเป็นสองหมื่นแปด พอ van โจมตีเนี่ยมันจะมี text บอกว่า counter blast หนึ่งนะครับเมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่ในโจมตี vanguard สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายค่า cost เลือกการ์ดเกรดหนึ่งนะครับอ่าขึ้นไปที่หงายหน้าอยู่ในอ่า bind zone ของเรานะครับหนึ่งใบนะครับ แล้วก็นำการ์ด นำการ์ดนั้นขึ้นมือหรือ call ลงช่อง rear guard ก็ได้โอ้ มีการ์ดให้เล่นเพียบ นะโอเคก็ พอเราตีไปอย่างเงี้ย ตอนตีถ้าเกิดตีไปอีกแล้วมันฮิตอีกอ่ะ เราก็ไปจับ leave เราก็ไปจับตัวนี้ leave ทิ้งก็ได้ อ่ะ leave แล้วก็ไปดึงเป็นเกรดสองวนกลับมาถ้าเกิดตีฮิตนะแล้วพอพอดึงเกรดสองกลับออกมาก็ไปดึงนี้กลับมาก็ได้แล้วเสร็จปุ๊บไอตัวนี้ตีเสร็จนะครับ counter blast หนึ่งเลือกที่จะขึ้นมือเราดูว่าอะไรที่มันไปเยอะอย่างตัวนี้มันไปเยอะก็เอาขึ้นมือ นะครับ นะปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ อันนี้ตีอันนี้สมมติได้อันนี้มาได้ trig ไม่ได้ trig ไม่รู้แหละเพราะว่ามันมาทีหลังนะครับก็ อาจจะแค่ออกมาเฉยๆแล้วก็ตีแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลต้องไม่โดน trig นะถ้าฝั่งตรงข้ามโดน trig จบ จบข่าวแน่นอนนะครับแล้วก็ตีเสร็จ กลับนะครับหาเป็นเกรดหนึ่งออกมาอีก ทีหนึ่งก็ไปหาตัวอะไรออกมาก็ได้และทีนี้ก็มาให้มัน fix อยู่ในสนามนะครับจบ turn อะไรกลับมั่งไอ้นี่กลับขึ้นมือรู้แค่นี้ไอ้นี่กลับขึ้นมือ ไอ้นี่ ออกมาจาก skill Time Leap กลับ นะครับไอ้นี่ออกมาจาก skill Time Leap เพราะว่าเราตอนแรกปุ๊บเรา leave เรา leave ตัวนั้นเป็นตัวนี้นะครับไอ้นี่ลงมาลงมาไหนก็ได้ลงมาหลบหลังก็ได้หรือจะลงมาอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่ นะครับไอ้นี่ออกมาจากเทคตัวนู้นนะครับ burn มาไม่กลับไอ้นี่ลงจากมือไม่เป็นไรโอเคที่เหลือก็จะติดอยู่สามตัวนิดหนึ่งนะครับนะเพราะว่าในภาพรวมของสนามคือมันกลับแล้วก็จะติดบั๊กไป ก็จะเป็นประมาณนี้ซึ่งขออภัยถ้าจำ leave ผิดตัวนะเพราะว่าขั้นตอนมันเยอะแล้วเราค่อยๆอธิบายมันไม่เหมือนตอนเล่นถ้าเล่นจริงอ่ะมันจะจำได้ว่าอ๋อนี่กลับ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 โอเคก็จะเป็นอย่างนี้คือทำได้หลาย wave แต่ฝั่งตรงข้ามต้องไม่โดน trig ทั้งหมดทั้งมวลคือฝั่งตรงข้ามต้องไม่โดน trig อันนี้จะค่อนข้างจะเป็นอีก combo หนึ่งที่ไม่ต้องไปพึ่งเมลัม ถ้าไม่พึ่งเมลัมเล่นท่านี้ก็ได้แต่ปัญหาคือต้องตีฮิตทั้งหมดเลยต้องตีฮิตอย่างน้อยๆสามครั้งอะนะครับแล้วก็ใช้ counter blast ที่หนึ่ง สอง สามนะครับใช้ใช้สาม blast เปลืองอยู่เปลืองเอาเรื่องอยู่นะครับนะด้วยจริงๆไอตัวบ้านี่ค่อนข้างเก่งมากเลยนะนะครับ นะ คุณสามารถยูทำ leave unit นั้นได้โอ้โหสุดยอดจริงๆอ่ะ ทีนี้ ใน turn ต่อไป จริงๆอ่ะ turn ต่อไปเนี่ย เราก็ใช้ next stage กันปกติแหละเนาะ ใช้ next stage ไปก่อนนะครับนะก็ใช้ next stage ไปคู่หนึ่งก่อนก็ได้จริงๆ ถ้าปา G guard ต้นเกมเนี่ยเราก็มาใช้ next stage เลยก็ได้ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับอ่าหลังจาก turn นี้จริงๆ ถ้าหลายๆคนน่ะมี next stage คู่เดียวเราใช้ไปแล้วแล้วมันหมด ก็ใน turn หน้าสมมุติสมมุตินะ สมมุติว่าใน turn ต่อไป มันจะทำให้ใช้ next stage เยอะขึ้นเพราะไอ้กูวี่นี่แหละนะครับ มันจะเท่ากับมี next stage สามคู่ใน deck ด้วยที่ว่าพอมันมีการ์ดหงายใน G Zone แล้วเนี่ยไอ ตัว next stage เองอ่ะมันเป็นเผ่า Gear Dragon นะครับพอ Gear Dragon เองอ่ะตัวกูวี่อ่ะมันบอกว่าถ้ามันมันหงายตัวเองนะครับและดังนั้นถ้าหาเราติดชื่อโคโนเจตนะครับเลือกอาการ์ดถ้าหาคุณติดโคโนเจตในชื่อการ์ดเลือกความสามารถ auto ของการ์ดที่เป็นเผ่า Gear Dragon สองใบนะครับจาก อาจาก G Zone คุณนะครับอ่าใบละหนึ่งความสามารถแล้วก็ก๊อปเทคให้มัน มันก็กลายเป็นก็คือนั่นแหละใช้ text active หงาย ถ้ามี next stage อยู่แล้วเราก็ก๊อปแค่ next stage มาละมันก็ได้ text next stage มาแล้วก็หงายมันก็เป็น next stage นะครับ ตีเสร็จปุ๊บ counter blast หนึ่ง counter blast หนึ่ง soul blast อ่า counter blast หนึ่งทิ้งมือสาม กับ van ตีซ้ำอีกทีก็ได้ text next stage มาสำหรับคนที่อย่างที่บอกไปคือถ้าไม่มี next stage สองคู่มีคู่เดียวก็ใส่กูวี่ไปสี่ก็ใช้สลับกันก็ได้ อันนี้คือวิธีเล่นของมันนะครับ แล้วก็ ตัวใหม่เนี่ย นะครับ มันก็จะใช้ตอนที่ next stage มา แล้วก็มันจะโดน time leap น้อยๆเนี่ย เราจะเปลี่ยนเป็นวิธีการเล่นของตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้มันบอกว่าถ้ามีตัว time leap เนี่ยจะบวก สองพัน แล้วมันเข้าสู่ช่อง rear guard นะครับ ถ้า vanguard เป็นเกรดสี่ที่ชื่อโคโนเจตในชื่อนะครับ เลือก rear guard เกรดสองของคุณหนึ่งใบ คุณสามารถทำ time leap unit นั้นได้แค่นั้นเอง มันก็ไม่ได้มีอะไรมาก นะครับ แต่ว่ามันดันไปบอกว่าให้เลือกเกรดสาม อ่า เกรดสองนะครับนะเลือก rear guard เกรดสองของเราแค่นั้นเองมันอาจจะ time leap ขึ้นไปเป็นเกรดสามอะไรก็ว่าไป นะก็จะประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะมีอีกนิดนึงในเรื่องของการปา G guard นะครับ G guard ใหม่เนี่ยเวลาปาไปเนี่ยไอตัวเนี้ยมันค่อนข้างจะเปิด G ได้ดี แล้วก็ตัดเกม อารมณ์จะคล้ายๆตัวกิฟอ่ากิฟฟินของคางเงโร่นะครับ ซึ่งมันมี text soul blast หนึ่งเมื่อมันเข้าสู่ช่อง guardian ถ้า van ติดชื่อโคโนเจนในการ์ดสามารถจ่ายค่า cost จ่ายค่า cost เลือก rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบ คู่แข่งนำ rear guard นั้นไปไว้ใต้กองการ์ดสลับกองการ์ดจากนั้นเปิดการ์ด top deck call ลงมาแทนก็ไปชี้ตัวที่กำลังตีมานั่นแหละ สมมุติว่าตัวฝั่งนี้เขากำลังตีมาเราเตะตัวนี้กลับไปเลย พลังเยอะนักใช่ไหมเตะไปเขาสับกองลงมา ก็ตัวนั้นจะอยู่ในสภาพตั้งสภาพนอนก็ไม่รู้แหละนะครับนะแต่ก็เลือกปาได้เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างปาได้และมีผลดีพอสมควรนะโอเค ไอ้ท่าแรกอะเข้าใจแหละว่ามันไว้กด มันไว้กดเพื่อ จั่วอ่ามันไม่ได้กดเพื่อจั่วเหมือนท่าอุนวาทา มันเป็นท่าที่เอามากดไว้ตีนะครับ มันก็จะเล่นประมาณ combo อย่างนี้ได้ นะ ก็เป็น combo ที่กดไว้ตีไม่ได้กดแบบปั๊มมือมาไล่จั่วอะไรอย่างนี้นะครับนะก็ลองดูในเรื่องของเทคนิคต่างๆนานาไปแล้วกัน นะครับในส่วนของพอมันกลับมาเนี่ยก็บวกพลังอะไรตามระเบียบไป เนาะ ก็ตัว deck มันจัดเพิ่มไม่ยากเพิ่มไอ้นี่เพิ่มเกรดสองนิดนึงอยากใส่ก็ใส่ไม่อยากใส่ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้จริงๆเกรดสองที่มันว่าง บางคนก็อยากอยากใส่เข็มนาฬิกาจะใส่ตัวนั้นก็ได้ก็แล้วแต่แล้วก็เพิ่มกูวี่เข้ามาแค่นั้นเองตัว deck ไม่ได้มีอะไรมากอยากทำ loop เมลัมเดี๋ยวถ่ายดูท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับอย่างเช่นเคยครับคลิปนี้ชอบกดไลค์ตามกด Subscribe ผมฝากเพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand TRAP Channel Official เดี๋ยวจะมีคลิปแบบนี้ให้ดูอีกแน่นอนนะครับสุดท้ายนี้อย่างเช่นเคยขอบคุณร้าน CJR เมก้าพลาซ่าชั้นห้าหุ่นเพจเราช่องเราช่วงของ Vanguard อย่างเป็นทางการและใครอยากได้นี่นะครับอย่างเกียร์กูวี่นี่สามารถติดต่อได้เพจ TRAP Shop ของเรานั่นเองนะครับวันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าของเราผมสวัสดีครับ